แล้วคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นเป็นพ่อหัวหน้าวง เพิ่นเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้อง มาเบิ่งว่าหน้าที่ลาวรับบทรับตอน ลาวทำหน้าที่ของความเป็นพ่อหัวหน้าวง พ่อผู้อำนวยการสร้างแนวใดนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ มาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะพี่น้อง ได้เดินทางไปฮอดจอดถึงนะคะ ก็ถือไปทักทายผู้นั้นผู้นี้นะคะ ถือว่าลาวเป็นพ่อหัวหน้าวง ลาวเป็นพ่อผู้กล้าทุ่มทุนเพื่อจะสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องเนาะ นี่บอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้อง แล้วบอกว่าสำหรับฉากเมื่อวานนี้ครบองค์ประกอบนะคะพี่น้อง ดารานักแสดงมาครบหมดสู่ผู้สู่คนพี่น้องนะคะ นี่คือความยิ่งใหญ่เด้พี่น้อง บอสโจลาวเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาด มีความคิดเฉียบแหลมนะคะพี่น้อง สมกับลาวเป็น เอิ้นว่าผู้บริหารสมองเพชรก็แล้วกันนะคะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เป็นฉายาให้ลาวซะนะคะ หลายคนก็เห็นเว้าถึงว่าเรื่องราวของบท เรื่องราวของการอ่านบท อ่านฉาก บอสโจจำได้เป๊ะๆ พี่น้อง นี่บอกว่าสุดยอดนะคะ ให้กำลังใจกับอีหล่าน้อยพร้อม อีหล่าน้อย โอ้ย พ่อ หล่าย้านหล่าเฮ็ดบ่ได้ หล่าท่องบ่ได้ บทยาก จั่งซั้นจั่งซี้ อีหล่าน้อยมีอาการกังวลอยู่ระยะเลยล่ะ เต็มระยะยาวเลย พ่อก็ให้กำลังใจลูก เออ เพิ่นก็สิค่อยพาเฮ็ดไปเทื่อละบท เทื่อละท่อน เทื่อละข้อไปละแม่ ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เพิ่นให้กำลังใจลูกสาวนะคะ ส่วนบอสโจนะคะพี่น้อง บอกว่า ความเฉียบแหลมของลาวก็คือตรงนี้ล่ะ ตรงที่ได้เชิญพ่อๆ แม่ๆ ครูบาอาจารย์ เชิญนักร้องศิลปินที่มีชื่อเสียงในเมืองไทย บ่ว่าจะเป็นดารา บ่ว่าจะเป็นนักร้อง บ่ว่าจะเป็นศิลปินที่มีผลงานนะคะ ล้วนแล้วแต่สู่ผู้สู่คนพี่น้อง มีผลงานของเจ้าของอยู่แล้วพอ มี FC ที่คอยติดตามเจ้าของอยู่หั่น แต่ละผู้ละคนบ่ได้น้อยเลย นั่นหมายความว่าบอสโจลาวมองออกพี่น้อง คำว่ามหาชน ภาพยนตร์คายอ้อคือภาพยนตร์มหาชนของแท้เนาะ อีหลีนะคะ เริ่มต้นจากเอาว่าแอดเพนเองก็เว้าตั้งแต่ว่าคนในวงของเจ้าของนี่ก็บอกว่ามี FC อยู่บ่น้อยเด้ เฉพาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนติดตามก็บอกว่าหลัก 2-3 ล้านผู้ติดตาม แล้วบัดนี้ก็แยกย่อยออกไปว่าแต่ละผู้ละคนมาติดตามศิลปินที่เจ้าของฮักอีกต่างหาก อาจจะมีเสริมมีเพิ่มมีเติมเข้ามาจากทางต่างประเทศอีกก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าเต็มนะคะ ในส่วนของในวงก็บอกว่าไปบ่ได้น้อยคนเลยนะคะพี่น้อง สำหรับเรื่องราวของภาพยนตร์คายอ้อนะคะ เว้าโดยรวมนะคะพี่น้องเนาะ ก็สิไล่ให้ฟังแบบรวดเดียวจบนะคะพี่น้องเนาะ สำหรับเรื่องราวของไปทำการแสดงภาพยนตร์ในนี่ก็คือมีครบสู่คน พระเอกนางเอก บ่ว่าจะเป็นพี่วัด พี่อ๋อมแอมนะคะพี่น้อง น้องก้อย ปอมแปมนะคะ น้องตัน แล้วก็มีเสี่ยนนท์พร้อมพี่น้อง ตามนั้นนะคะ แอดเพนอีกก็สิเว้าให้ฟัง มีเสี่ยอาม มีอุ้มอิ่มข่าวกระแส อันนี้คือในส่วนที่เห็นหน้าค่าตากันนะคะ ส่วนพระเอกนางเอกคู่ชั้น เลี้ยวเอาชั้นคู่ก็มีแม่นกน้อยนะคะ พ่อบอฉลาดน้อย แล้วก็พ่อเอกนะ สิ่งที่บอสโจลาวยังคงอยู่ในใจลาวเสมอคือแม่พี่น้อง ความเป็นแม่ พอหันมาหาผู้หลักผู้ใหญ่ ลาวก็สิคิดฮอดแม่ลาวคือเก่า ลาวก็ให้มาทักทายอวยพร พูดถึงแม่ เพราะว่าวัยเดียวกัน และที่สำคัญคุณย่าสุภาพเองก็ได้เข้าฉากร่วมกับเพิ่นพร้อมนะคะ ก็สิเหลือฉากของคุณย่า ของคุณแม่สุภาพนั่น ยังบ่ได้มาเข้านำหมู่ ก็ได้แต่รอว่าให้คุณย่าดีขึ้นแข็งแรงนะคะ ตรงนี้ให้บอกว่าเป็นผู้บริหารที่สุดยอด ในใจมีทุกข์ แต่ลาวแยกแยะออกเนาะ ส่วนงานคือส่วนงาน สุดยอดอีหลีนะคะ นี่คือบอสโจนะคะ สิ่งที่บอกว่าฮักห่วงที่สุดก็คือแม่นะคะ ก็ขอให้คุณย่าสุภาพดีวันดีคืน หายวันหายคืนนะคะ ให้สมกับความตั้งใจของบอสโจนะคะพี่น้อง ตั้งใจทุกอย่างนะคะ อยากให้แม่อยู่เป็นบารมีนานๆนะคะ คิดฮอดพ่อก็คิดฮอดนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ สำหรับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ บอสโจเฮ็ดได้เต็มที่นะคะ และที่สำคัญก็คือที่เว้าถึงว่าศิลปินแต่ละผู้ละคนเข้ามา เพิ่นได้ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ก็เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเพิ่นในการที่จะร่วมแสดงภาพยนตร์ในครั้งแรก ในครั้งต่อๆไปก็บ่แน่เด้พี่น้อง อาจจะมีเจ้าของวงใดวงหนึ่ง เพิ่นอาจจะอยากจะเฮ็ดคือบอสโจก็ได้เนาะพี่น้อง อันนั้นคือเรื่องราวของอนาคตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะบ่เป็นมหาชน แต่ว่าเป็นเรื่องราวของแต่ละวงไป อาจจะมีเด้พี่น้องแอดเพนคิดว่านะคะ ในส่วนของบอสโจสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่คือ โดยรวมถูกบ่คะโดยรวมคือรวมเบิดทั้งภาคอีสาน ต่อไปเพิ่นอาจจะเฮ็ดขึ้นมาเป็นเฉพาะวงก็ได้แม่นบ่ล่ะแล้วก็แต่ละวงแต่ละวงอาจจะมีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้องนี่บอกว่าถือว่าสุดยอดในเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคอยติดตามรับชมได้เลย บอกว่าตื่นตาตื่นใจอีหลีพี่น้องนะคะเพราะว่าเรื่องราวของบอสโจนี่ก็บอกว่าเป็นผู้บริหารที่สุดยอดนะคะแล้วออกจากนี้ไปนะคะ พี่น้องหลังจากทำการแสดงเสร็จสรรพแล้วนะคะ เข้าฉากเข้าหยังครบแล้ว ตอนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ไปคุยไปพาทีมงานไปกินข้าวอยู่ร้านของอีทโป่งลางอีทสแต็กแดกตับนะคะ พี่น้อง อันนี้คือชื่อร้านเพิ่นนะคะ เพิ่นไปกินข้าวอยู่หันนะคะ พี่น้องแล้วเพิ่นเองก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคุณอีทสแต็กแดกตับนะคะ พี่น้อง ว่าเรื่องราวของการทำหนังนะคะ พี่น้องของบอสโจเพิ่งเริ่มได้สี่ฉากพี่น้องส่วนสแต็กแดกตับเพิ่นก็ซุ่มเฮ็ดหนังอยู่พี่น้องเพิ่นก็ได้เปิดเผยแล้วพี่น้องว่าหนังเรื่องเพิ่นว่าเหลือฉากสุดท้ายแต่ว่าเพิ่นไปทำการถ่ายทำฮอดเกาหลีพุ่นเด้พี่น้องเพราะว่าภาพยนตร์ของเพิ่นชื่อว่าผีน้อยนะคะ พี่น้องคอยติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะ นี่ถือว่าเป็นการฝากถึง ส่วนบอสโจนะคะ พี่น้องเพิ่นเองก็ได้ไปพูดคุยกันถึงได้รู้ว่าตอนนี้เพิ่นเริ่มเฮ็ดฮอดสี่ฉากแล้วนะคะ พี่น้อง ทั้งหมดเพิ่นสิเฮ็ด15ฉากว่าซั่นคอยติดตามรับชมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะฉากที่ต่อไปนะคะ พี่น้องก็เห็นว่าจะอยู่ที่ประมาณที่15 16ประมาณนั้นนะคะ โอเคนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อที่ให้ความกรุณากับทางช่องนะคะ ส่วนท้ายคลิปบอสโจคือหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับเอ็ดเพนขอบคุณหลายๆนะคะ ท่านใดที่บ่ท่านใดกดติดตามฝากกดติดตามนำแน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ